ในเรื่องของสภาการนายจ้างนะฮะองค์การนายจ้าง ยื่นหนังสือครับในการคัดค้านขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท พร้อมกันทั่วประเทศครับ ด้านของนางนวรัตน์ทรงสวัสดิ์ชัยครับ ประธานสภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยอีคอนไทยครับ ร่วมกับสภาองค์การนายจ้าง 15 สภาองค์การนายจ้าง เข้ายื่นหนังสือต่อนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานประธานการประชุมคณะกรรมการค่าจ้าง หรือบอร์ดค่าจ้างไตรภาคีเพื่อแสดงจุดยืน คัดค้านการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีความเห็นว่าการปรับอัตราค่าจ้างที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับ จะเป็นปัจจัยลบครับที่ส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ และการลงทุนในประเทศไทย เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันครับยังมีปัญหาปัจจัยหลายประการครับที่มีความผันผวน เช่น ค่าเงินบาท ราคาพลังงาน มาตรการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศ ขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจในประเทศไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม SME นั่นเองครับ
ดังนั้นนะคะในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ไม่ควรปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเพราะปีนี้ปรับขึ้นไปแล้ว 2 ครั้ง หากปรับเป็นครั้งที่ 3 อีกในเดือนตุลาคมนี้ มองว่าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และไม่มีเหตุผลเพียงพอ เพราะการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทุกประเทศปรับขึ้นเพียงปีละครั้ง จึงมองว่ารัฐทำผิดกฎหมายมาตรา 87 การพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำควรจะพิจารณาจากทักษะฝีมือแรงงาน เพราะค่าจ้างขั้นต่ำเป็นอัตราค่าจ้างของแรงงานแรกเข้าที่ยังไม่มีฝีมืออะไร หากมีการปรับขึ้นเป็น 400 บาท จะทำให้นายจ้างต้องมีการปรับค่าจ้าง ให้ลูกจ้างเดิมเนี่ยขยับขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งควรใช้หลักเกณฑ์ตามกฎหมาย โดยยึดแนวปฏิบัติจากคณะอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดในแต่ละจังหวัด รวมไปถึงคณะกรรมการค่าจ้างกลางไตรภาคีนะคะ เป็นผู้พิจารณาให้สอดคล้องกับปัจจัยทางเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ด้วย ทั้งนี้เองเนี่ยการปรับขึ้นค่าแรงนะคะ ควรปรับขึ้นเป็นรายจังหวัด ไม่ควรปรับขึ้นรายอาชีพหรือว่ารายอุตสาหกรรม ส่วนการพิจารณาปรับเฉพาะพื้นที่จังหวัดแล้วก็ประเภทของธุรกิจ ก็ควรที่จะรับฟังความคิดเห็น และศึกษาความพร้อมของแต่ละพื้นที่จังหวัด และก็ประเภทธุรกิจนั้นด้วย รวมไปถึงควรให้มีการหารือร่วมกันกับภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงรัฐบาลนะคะ ควรที่จะสนับสนุนมาตรการทางภาษี การพัฒนาฝีมือแรงงานการ upskill หรือว่า reskill เพื่อส่งเสริมแรงงานที่มีทักษะฝีมือ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานด้วยค่ะ
ครับ